Toyota yaris Ativ คันนี้นะคะโฉมใหม่ล่าสุดเลยพี่ๆค่ะสวยงามมากเลยค่ะคันนี้นะคะวันนี้เจอกับเซลแอนเช่นเคยค่ะเราอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย 70 ใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ไม่น้อยค่ะกับคันนี้เลย Toyota yaris Ativ คันนี้เป็นตัว smart ด้วยพี่ๆค่ะราคา 529,000 เลขไมล์ 5,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคาดีงามมากๆเลยใครที่มองหารถนะคะสภาพ โฉมใหม่ปีใหม่ไม่น้อยและที่สำคัญรุ่นนี้หายากมากๆเลยต้องขออภัยที่เอาออกจากซอกไม่ได้จริงๆพี่ขานะคะเนื่องจากว่ารถแน่นเลยนี่ ขออนุญาตแพลนให้ดู รถแน่นเลยนะคะเนื่องจากว่ากระบะเข้าใหม่บอสของเรานะคะกำลังจะรีวิวนะแม่ลูกรีวิวฝากกดติดตามช่องบอสไว้ด้วยนะคะบอสกำลังจะรีวิวรถเข้าใหม่เลยพี่ๆนะคะนี่นะคะเนื่องจากว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะถามหากันเยอะเลยสำหรับ Toyota yaris Ativ คันนี้มาพร้อมกับสีเทาค่ะปี 2024 เลยไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยครบเลย แล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยนะคะเป็นสีดำตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะ ไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะไฟ daytime ติดอัตโนมัติให้เลยค่ะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะสวยๆเลยล้อแม็กนะคะสวยครบรอบคันยางปีเดียวกับที่รถออกมาเลย 2024 หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะมีโคมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวดูด้านใน นะคะด้านในเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ เบาะหนังตึงเปี้ยสวยๆเลย
1.2 Entry
คันนี้นะลูกค้าจ๋านะคะด้านในนี่หน้าจอด้านกลางมีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาครบเลยนะคะแผงประตูค่อนข้างกว้างเลยค่ะสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ นี่น็อตต่างๆก็สวยครบพร้อมใช้คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้ง4ด้านเลยค่ะนะคะด้านในอาจจะมืดนิดนึงนะพี่ๆจ๋าคันนี้ได้เป็นเบาะผสมนะคะเป็นเบาะหนังกับผ้ารวมกันสวยๆเลย
ผ่อน6,000นะครับ
นี่นะคะ ประตูก็กว้างๆเลยเนาะ
เซฟดี
นะคะลูกค้า
ผ่อน6,000 นะคันนี้
นะคะ
นะครับ
ด้านหลังก็สวยครบเลย
ภายในก็
ดีไซน์นะลูกค้าดูได้เลยนะคะไฟท้ายได้เป็นแบบ LED ด้วยรมดำมาให้สวยๆเลยค่ะกล้องถอยด้านหลังมีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะสวยแบบไม่มีที่ติเลยไมล์น้อยด้วยคันนี้โอ้โหลูกค้าดู ถาดด้านท้ายยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะสวยมากๆนะให้ดูเลยโครงสร้างเดิมนะลูกค้าจ๋านะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ 5,000 เท่านั้นด้วยนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างถือว่า สวยครบเลยใช้กันอีกยาวๆนะคะนี่อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆอยู่ครบทุกจุด
เดี๋ยวมาดูด้านท้าย LED นะ นะฮะไฟท้ายสวยๆ
นี่ นะไฟเดิมแท้ไทยโคริโตนะคะแผงกันความร้อนมีมาให้ครบครันเลยลูกค้าจ๋านะคะนี่นะคะ
แต่ว่าไม่ได้มี option อะไร พับเบาะได้นะครับสำหรับตัวรุ่น Entry เนี่ยการพับเบาะเขา
สวยมากๆเลย
จะเป็นพับแบบ 100% นะ
ใครชอบถูกใจคันนี้เข้ามาดูรถตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะคะรถปีใหม่ไม่น้อยคันนี้ไม่เกินจริงเลยลูกค้าจ๋านะคะสวยครบรอบด้านนะเหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆค่ะนะคะเดิมแท้ทุกจุดเลยล็อกเด็กต่างๆนะคะก็มีมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพครบครันเลยนะคะคันนี้นะด้านข้างนะคะสวยไล่เรียงมาได้เลย
นะครับ
ตรงนี้ก็มีวางแก้วมาให้ด้วยนะคะ น็อตเดิมแท้เลยมาต่อเลยนะคะลูกค้าขานะคะนี่คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะฟ้ากระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานกุญแจ smart keyless ด้วยหูกระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวนะคะสวยแบบรอบคันเลยลูกค้าดูด้านหลังได้ด้านในได้เลย เม็ดอาร์ตต่างๆล็อกเด็กต่างๆเนี่ยมีมาครบเลยนะคะสำหรับคันนี้แผงประตูได้เป็นสีโครเมียมด้วยนะคะนี่ให้ดู กระจกนะคะเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะออปชั่นใช้งานง่ายๆเลยค่ะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะเป็นออโต้ด้วยสำหรับหูกระจกมองข้างนะคะลูกค้าจ๋านะคะถือว่าโอ้โหจัดมาให้เต็มแล้วกับตัว smart ล็อกประตูล็อกกระจกค่ะนะคะมีมาให้ครบเรียบร้อยเสร็จสรรพด้านล่างมีวางแก้วมาให้ด้วยสวยครบเลยดูโครงสร้างรถกัน นะลูกค้าจ๋านะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถยึดนะลูกค้าจ๋านะคะมาจากลานประมูลนะลูกค้านะ อ่ะนะคะ น็อตเดิมแท้สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเบาะหนังตึงๆเลยค่ะได้เป็นหนังผสมผ้าพวงมาลัย multifunction ให้แล้วเรียบร้อยแบบ3ก้านทรงสวยๆเลยแอร์แบ็ก7ใบนะคะคันนี้ล็อกความเร็วมีมาให้ Cruise Control มีมาครบเลยนะคะหน้าจอด้านกลางแบบ touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้หมดเลยลูกค้านะคะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะสามารถใช้งานได้นะกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลัง360องศามีมาครบเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะหน้าจอใหญ่มากๆเลยแบบนี้เลยลูกค้าจ๋านะคะปุ่ม Engine Start นะ Air Auto นะคะเกียร์ Auto สวยครบเลยลูกค้านี่ไฟแบบ LED นี่ขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดู นะคะโอ้โหสว่างขึ้นมาเลย ไฟแบบ LED มีมาให้ครบคันค่ะเกียร์ออโต้ โอ้โหสวยมากเลยลูกค้านะคะ อ่ะใครชอบคันนี้ถูกใจนะคะจัดไปได้เลยนะคะราคาดีงามมาก 529,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะ สีเทามีแค่คันเดียวเลย ใครที่มองหารถปีใหม่ไม่น้อย คันนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะ เพราะว่า ปีใหม่จริงๆลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันอีกหนึ่งรอบ นะคะ สำหรับคันนี้นะเป็น Toyota yaris Ativ โฉม New นะคะ 1.2 Smart ปี 2024 เลขไมล์ใช้งาน 5,000 กิโลค่ะ ราคาตั้งขาย 529,000 บาท ใครชอบถูกใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ 0863440045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนแล้วก็เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ